คุณสามีก็คือวันนี้เขาบอกว่าเขามีวันหยุดไม่ได้ทำงานวันอาทิตย์ก็คืออย่าออกไปข้างนอก ไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยเนาะ มาดูร้านนี้ทุกคนค่ะ ขนมสวยๆน่ากินทั้งนั้นเลย เจอ มาแล้วเรามาอยู่ที่ food court แล้วมาหาอาหารเที่ยงทานกันค่ะ ล็อกนี้ก็จะเป็นพวกปีโป้ปีโป้เยอะมาก นี่นี่เป็นสีนี้ เราจะเอาสวยเชียว เอาเสื้อเราใส่ลงไปในตะกร้านี้ แล้วมันก็จะเช็คราคาให้เรา นี่ดีมากค่ะ เจดี เป็นร้าน พวกเกี่ยวกับชุดสปอร์ตชุดกีฬาอะไรพวกนี้เนาะว้า
All right.
ว
Make sure you get the right size for her.
Check the size. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ส่วนวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์เนาะก็คือ วันนี้อากาศไม่ดีค่ะตื่นเช้าขึ้นมาก็คือฝนตกเลย ดูบริเวณรอบข้าง ก็คืออากาศไม่ดีเลยเนาะแต่คุณสามีก็คือวันนี้เขาบอกว่าเขามีวันหยุดไม่ได้ทำงานวันอาทิตย์ก็คืออย่าออกไปข้างนอก ไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยเนาะก็เลยชวนน้องสาว หลานสาว ลูกสาวคนโตคนเล็ก ไปเที่ยวห้างกันก็คือเราไม่เคยไปห้าง Westfield อยู่ที่ Hurstville ก่อนที่จะถึงซิดนีย์เนาะเราไม่เคยไปเราก็เลยอยากลองไป
เราได้เงิน หกร้อย ดอลลาร์สำหรับช้อปปิ้งในวันนี้ก็คือรวมกันทั้งพี่พี่ทั้งน้องทั้งน้องสาวสามีลูกหลานก็คือรวมกันใน หกร้อย ดอลลาร์เพื่อคุณสามีให้ให้ใช้ หกร้อย ดอลลาร์สำหรับช้อปปิ้งในวันนี้เนาะไปค่ะไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างในช้อปปิ้งที่ Westfield ที่ Hurstville ค่ะไปค่ะออกเดินทาง
บรรยากาศข้างนอกรถวันนี้ฝนก็ยังตกอยู่เนาะเราก็บอกคุณสามีมาแล้วว่าช่วงนี้ฝนตกวันนี้ฝนตกทั้งวันแต่เขาไม่อยากอยู่บ้านเนาะเขามีวันหยุดวันนี้เราเขาอยากออกมาเราก็เลยต้องออกมาค่ะ ถึงแล้วค่ะรอ ขึ้นลิฟต์แล้วก็เข้าไปในห้างกันเลยเนาะ เด็กๆตื่นเต้นกันมากเลยไม่ใช่เฉพาะเด็กนะคนโตก็ตื่นเต้นค่ะเพราะพวกเราเคยมาที่ห้างนี้เป็นครั้งแรกเนาะ ไปขึ้นมาแล้วเราจะลงไปชั้นล่างเนาะโอ้ว้าว นี่บริเวณชั้นล่าง มีที่เล่นสำหรับเด็กด้วยค่ะนี่ กว้างใหญ่เลยเนาะเราจะลงไปข้างล่างกันก่อนเนาะเพราะว่าเราจอดรถอยู่อยู่ข้างบนจะต้องลงไปข้างล่าง มาฝั่งด้านนี้กัน คนก็ค่อนข้างเยอะเนาะตอนที่เราเข้ามาแรกๆไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ฝั่งด้านทางเข้าอ่ะเนาะพอเข้ามาเรื่อยๆก็คือคนเยอะมาเข้าร้านนี้ค่ะ เมกาเป็นร้านเมคอัพอู้อยากได้จัง เป็นร้านขายพวก เมคอัพทั้งหลายแหล่เนาะเราจะมาดูลิปสติกสักแท่งนี่ สวยเชียว ฝั่งด้านนี้เป็นของ NARS ลิปสติกที่เราใช้อยู่เป็นของ NARS เนาะเราจะมาเอาค่ะ มันมีหรือเปล่า รุ่นที่เราใช้มันเป็นรุ่นแบบว่ารุ่นเก่าแล้วอ่ะเนาะ นี่ฝั่งด้านนี้นี่นี่สวย นี่นี่เป็นสีนี้ เราจะเอาสวยเชียวราคาอยู่ที่ สี่สิบสาม ดอลลาร์เนาะเอาไปหนึ่งแท่งค่ะ ร้านต่อไปเป็นร้านนี้ค่ะ Uniqlo เนาะเดี๋ยวมาดูกัน ก็จะเป็นสไตล์เสื้อผ้าของคนเอเชียเนาะช่วงนี้ที่ออสเตรเลียเป็นช่วงหน้าหนาวก็เสื้อผ้าก็จะมีพวกแบบว่าเสื้อแขนยาวเยอะหน่อยนะ เซน่ามาลองค่ะ เสื้อกันหนาว ไหนฮันน่ามา turn face this way. You like it?
Thank you for shopping at
So you want this one?
Today we would like to
สรุปแล้วเซน่าจะเอาตัวนี้ค่ะ ราคา สามสิบเก้า ดอลลาร์ พวกเราได้เสื้อจากร้านนี้สี่ตัวเนาะก็คือ เขามีบริการที่ว่าเสื้อจะบริการตัวเองด้วยเนาะเราแค่เอาเสื้อเราใส่ลงไปในตะกร้านี้ แล้วมันก็จะเช็คราคาให้เรา นี่ดีมาก แล้วเราก็มาต่อกันด้วยร้านนี้ค่ะ เจดีเป็นร้านพวกเกี่ยวกับชุดสปอร์ตชุดกีฬาอะไรพวกนี้เนาะบริเวณข้างในค่ะ ก็จะข้างในก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกเอ่อชุดหน้าหนาวเนาะช่วงนี้หน้าหนาวยังว่าค่ะ ก็จะเป็นพวกเสื้อ jumper แขนยาวกางเกงขายาวอะไรพวกนี้โอ้เซเรนาจะเอาชุดนี้ค่ะ matching กับ daddy. Daddy have one like that.
N A.
Yes.
Yeah, you want the same?
You get one, get matching.
All right. Make sure you get the right size for her.
Wow. Check the size.
It's only five
เซนาจะ เอาชุดนี้ค่ะ ซึ่งคุณสามีแล้วก็ลูกสาวคนโตมีเหมือนกันเนาะนี่ชุดนี้ เราจะลองให้เซนาใส่ดูเนาะ มาลองดูกันค่ะมันเป็นไซส์นี้เขาเขียนไว้ว่าไซส์ห้าถึงหกเนาะแต่เซนาเจ็ดขวบก็แต่เสื้อมันใหญ่อยู่นะก็คิดว่าน่าจะใส่ได้ของเซนา นี่ค่ะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ใส่ได้พอดีเลย สวยเลยค่ะ ต่อด้วยร้าน Evernew ค่ะ ข้างในบริเวณข้างในนี้ก็จะเป็นพวกชุดเดรสชุดออกงานอะไรพวกนี้เนาะราคาก็ค่อนข้างแพงเลยทีเดียว เนี่ยชุดนี้เราเคยไปดูมาไว้แล้ว แต่เราไม่ซื้อสำหรับหน้าหนาวก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยนะ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่มาดูราคากันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะราคาแพงมากเป็นเป็นชุดออกงานเนาะที่นี่ ชุดนี้ก็สวย ราคาก็จะอยู่ร้อยกว่าร้อยกว่าตลอดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าโอ้แพงมาก ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพวกอของลดราคาเนาะราคาลดราคาก็ถือว่ายังค่อนข้างแพงบางทีก็ลดราคาครึ่งหนึ่งบางทีก็เกินครึ่งอะไรเงี้ยนะดูชุดนี้น่ารักน่ารักมาดูชุดนี้กัน
I wanna try.
จากราคา how much is it can look for me มาดูชุดนี้กันเนาะมันลดราคาจะเหลือเท่าไหร่
One seventy-nine down to one fifty.
จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ก็ยังแพงอยู่นะ มาดูร้านสมิโก แก่นบริเวณภายใน พอเราเดินมาฝั่งข้างล่างนี้เขาก็จะเป็นโซนให้เด็กๆของเด็กๆของเล่นเด็กๆเนาะเดี๋ยวซึ่งเยอะมากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยคนก็เลยจะค่อนข้างเยอะเนาะของของเล่นแต่ละอย่างนี่ก็คือแบบว่าสามารถเล่นได้ฟรีค่ะเห็นไหมเด็กเยอะมาก อ่าลูกๆหลานๆเราอยากจะไปเล่นแล้วเราก็จะมานั่งรอตรงนี้ให้เด็กๆเล่นก่อนหลังจากนั้นก็จะไปทานอาหารเที่ยงกันเนาะ ว้ายล่ะ Where is Lily and Selena? Where they are? ร้านนี้เป็นร้าน เจ ดี ค่ะคุณสามีไปหาดูของเป็นร้านอุปกรณ์เกี่ยวกับพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ What you gonna get Daddy? อ่าคุณสามีมาดูไอ้นี่โดรน เรามีกันแล้วอยู่ที่บ้านตัวหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ย นี่กล้อง GoPro That is new one twelve เรามาดูเฉยๆเนาะวันนี้คงไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ อ่า Insta three sixty ตรงนี้ก็มา
That's times three. That's one you got times three.
มายืนโชว์ให้ดูอันนี้เป็นกล้องที่เราใช้ถ่ายอยู่เป็นตัวนี้ Insta three sixty คูณสาม ที่ห้างนี้มีร้านขายสัตว์ด้วยค่ะนี่ เรามาหาอาหารเที่ยงทานกันแล้วเนาะน้องสาวสามีอยากกินซูชิ
I get one salmon.
โยเกิร์ตน่ากิน
Mm.
เมนูค่ะเราจะเอา Jungle Green เนาะนี่สี
Gives a blue nana.
สมูทตี้สีเขียวเป็นพวกผัก mix พวก kale spinach อะไรพวกนี้เนาะราคาสิบสองดอลลาร์นี่ ชิมสิ อืม อร่อยอยู่นะใช้ได้อร่อยเลย เราก็มาต่อกันที่ร้านนี้ค่ะเป็นร้านเครื่องดื่มเซน่ามาสั่งน้ำกิน เดี๋ยวมาดูหน้าต่างมาจะเป็นยังไงเนาะราคาเจ็ดดอลลาร์ How is it?
เซนาบอกอร่อยมากเป็นอะไรนะ What flavor you get? เซนาเอารสอะไรนะ
Mango yogurt.
Mango yogurt เขาบอก
เซนามาเจอของเล่นค่ะ คือเพื่อนเขามิล่าเพื่อนสนิทนะเนาะมีไอ้กล้องตัวนี้แต่มันถ่ายรูปไม่ได้หรอก สวยๆไว้ใส่ไอ้ห้อยกับกระเป๋าก็คือเซนาชอบคลั่งไคล้มากมาเจอนี่ก็เลย เดินถึงเข้ามาเลย ก็คือเด็กๆได้กันคนละอันเนาะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะเนี่ยน่ารักเชียวไว้ห้อยกระเป๋า
เลือกแล้วก็ได้เวลา เสียเงินค่ะ ราคาชิ้นหนึ่งสิบดอลลาร์เนาะสามคนก็สามสิบดอลลาร์ค่ะ
มาดูร้านนี้ทุกคนค่ะ ขนมสวยๆน่ากินทั้งนั้นเลย เจอบริเวณภายในร้านเขามีเค้กขายด้วยนะ ร้านนี้ก็จะขายอุปกรณ์เครื่องครัวเนาะเราไม่แน่ใจว่า Chinese or Korea นี่เตานี้เราก็มีอยู่บ้านเนาะเอาไว้ปิ้งหมูปิ้งหมูกระทะหมูย่างอะไรพวกเนี้ยฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อหม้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 อนึ่งมีให้เลือกเยอะมาก โอ้ยเตาอันนี้ก็มีค่ะหมาล่า เดินไปเดินมาเรามาเจอร้านนี้ Asian Market เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันมันเป็นอะไรเนาะโอ้ เข้ามาก็มาเจอเลยถั่ว มะระผักสดๆทั้งนั้นเลย โอ้ใหญ่นะใช้ได้เลย เรามาดูโซนมาม่ากันมาม่าเยอะมากของ China ของ Korea ของเกาหลีอะไรก็ว่าไปเนาะของคนไทยก็มี นี่ เยอะมาก ไม่รู้จะเอารสไหนดี อ่าเราหารสที่แบบว่าเราเคยซื้อกินอะรสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยอะคืออร่อยมาก มันไม่มีอยู่นี่นะถ้ามีเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูกัน มันคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่มันเป็นถุงสีเขียว มันเป็นรสก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก นี่ไงของมาม่าของไทยเรา แพ็คละสี่เก้าเก้ามีประมาณสี่ห้าถุงเนี่ย ล็อกนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงเนาะพวกพริก พวกของหมักของดองของอาหารกระป๋องอะไรพวกนี้นะ นี่ หน้ากระป๋องอะไรพวกนี้ พวกน้ำผลไม้อัดกระป๋อง ตอนนี้ก็จะเป็นพวกแป้งทอดกรอบอะไรพวกนี้เนาะ เราจะเอาอันนี้ไปทำสาคูนึกอยากทำสาคูพริกเขียว พริกเขียวนี่น่าจะอร่อยนะ เอานี้ไปหนึ่งถุงราคา หนึ่งดอลแปดสิบเซนต์อันนี้ก็จะเป็นพวกซอสเนาะนี่ ของคนไทยเราก็มีนะนี่ ตา ตาหอยนางรมตาแม่ครัวนี่ราคาสี่ดอลเก้าสิบเก้าต่อขวด แต่ส่วนมากเราไม่ไม่ใช้ยี่ห้อนี้เนาะเราจะใช้ยี่ห้อนี้อยู่นี่ แพงกว่าหน่อยนึงแต่ว่าเราว่ายี่ห้อนี้อร่อยนะนี่เป็นของ ของจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจจีนหรือ Korea เนาะนี่แปดดอลเก้าสิบเก้า ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นพวกลูกชิ้นของแช่แข็งเยอะมาก ยาวไปสุดนู่นเลย ของที่แซนน่าชอบเจลลี่ตัวนี้ jelly stick ราคาถุงหนึ่ง สองดอลแปด มาแล้วเรามาอยู่ที่ food court แล้วมาหาอาหารเที่ยงทานกันค่ะ
ร้านนี้คนยืนรอต่อแถวเยอะมากเลย beef noodle
เดี๋ยวเรามาเจอร้านอาหารไทยใน food court ด้วยเราจะสั่งกลับบ้านกันเนาะเราจะสั่งอะไรกันดีนี่ อาหารก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะ เราจะเอาไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ สั่งกลับบ้านเลย
ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะช็อปกันเสร็จแล้วเนาะ ไปเอาของขึ้นรถแล้วก็กลับบ้านกันเลย มาถึงบ้านกันแล้วค่ะ หลังจากช้อปปิ้งก็คือ ก็ได้ของค่อนข้างเยอะเนาะไม่ใช่เฉพาะของเราเนาะก็คือว่าวันนี้น้องสาวสามีแล้วก็หลานๆไปด้วยก็คือ น้องสาวสามี อ่าลูกเขาอ่ะเนาะได้รองเท้าผ้าใบคนละหนึ่งคู่สองคนก็สองคู่แล้วก็ได้ชุด
ชุดกันหนาวหนึ่งชุดสำหรับน้องสาวสามีที่เป็นสีน้ำตาลที่ว่าผ้าหนาๆตัวนั้นนะเนาะหนึ่งชุดแล้วก็เขาได้อะไรนะได้กระเป๋ากระเป๋าไนกี้หนึ่งใบ แล้วก็ อะไรอีกอะพวกของ makeup อะไรพวกนี้เนาะก็คือเขาเอากลับบ้านเขาไปแล้ว คือเราไปส่งเขาแล้วเราถึงกลับมาที่บ้านเราเนาะนั่นก็คือของน้องสาวสามี ส่วน ของลูกสาวคนโตก็คือเขาก็เอาของเขาไปแล้วเนาะคือวันเนี้ยคุณสามีให้เงินไปหกร้อยดอลลาร์สำหรับพวกเราทุกคนรวมกันเลยเนาะนั่นก็คือ เงินที่เราซื้อของก็คือมันเยอะกว่าหกร้อยดอลลาร์อยู่แต่ว่าของส่วนใหญ่ๆที่เราซื้อที่ร้านอ่ะดีเจเนาะคือคือร้านนั้นอ่ะหมดเยอะที่สุดแล้ว มามาดูของเราบ้างเนาะของเราไม่เยอะค่ะเราเราไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะมากมายของเราก็จะมี กางเกงค่ะเป็นกางเกงหน้าหนาวกางเกงขายาวผ้าหนาๆแบบนี้ธรรมดาเนาะราคากางเกงตัวนี้อยู่อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ เป็นของ Uniqlo เนาะตัวนี้ คือผ้ามันหนาแล้วก็อุ่นมากใส่หน้าหนาวก็คือน่าจะดี อันนี้จะเป็น ลิปสติกของ NARS ซื้อมาหนึ่งแท่งเนาะลิปเราหมดพอดีก็คือไปเจอพอดีนานๆทีจะหาเจออ่ารุ่นที่เราชอบเนาะนี่หนึ่งแท่งค่ะ ส่วนนี้เป็น ชุดกันหนาวของเซที่เป็นเซ็ตเนาะเสื้อกับกางเกงตัวนี้ ถ้าใครดูถ้าใครดูที่ต้นๆคลิปก็จะเห็นเนาะมันเป็นเซ็ตของมันน่ารักเชียวนี่ ชุดอย่างนี้ แบบนี้เลยเนาะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ จากจากปกติราคาหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์สำหรับเสื้อกับกางเกงเนาะมันลดราคาเหลือ หนึ่งร้อยสิบดอลลาร์ลดไป สี่สิบดอลลาร์เลยตอนนี้ ส่วนนี้ เป็นเสื้อกันหนาวเหมือนกันเนาะของเซน่าค่ะ มันเป็นขนนิ่มๆอย่างที่ที่ของที่เราใส่บ่อยๆก็สีน้ำตาลเสื้อกันหนาวของเราเนาะของอันนั้นของเรามันเป็นของลูน่าเจนเนาะของของเสื้อเกี่ยวกับ พวกเสื้อชุดกีฬาเนาะเขามีเสื้อหนาวขายก็คือเราซื้อตัวนั้นมาประมาณ สามปีแล้วอ่ะคือมันก็ยังดีอยู่ยังใช้ได้อยู่อ่ะเนาะแล้วแล้วทีนี้เซน่าเห็นเซน่าก็อยากได้วันนี้เราไปที่ Uniqlo เราไปเห็นเราก็เลยซื้อมาชุดหนึ่ง เซน่าก็ก็ก็ชอบด้วยเนาะเราเราลองสวมดูกันคือเขาชอบแล้วบอกผ้ามันนิ่มมาดูตัวนี้ราคาตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ราคาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคใส่หน้าหนาวนี้เนาะ หมดแล้วค่ะ อันนี้ก็คือของที่เราได้สำหรับวันนี้เนาะก็คือไม่เยอะแต่ว่าหมดไปหกร้อยกว่าดอลลาร์เพราะว่าเราไม่ใช่พวกของเราเนาะของเรามีเท่านี้ของเราแล้วก็ลูกสาวคนโตลูกสาวคนเล็กแล้วก็น้องสาวหลานสาวอีกสองคนมันหลายคนรวมกันมันก็เลยค่อนข้างแพงแล้วก็ได้ของกันคนละสองสามชิ้นเนาะนั่นก็ก็ถือว่า ก็ยังถือว่าเยอะอยู่การส่วนวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วแล้วยังไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบาย